สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ คุณจะสมหวังและสำเร็จในเรื่องอะไรก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวัง และสำเร็จก่อนสิ้นปีจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ จะเป็นไพ่หกดาบ เป็นสถานการณ์ของการได้คลี่คลาย หรือการได้เคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆ ออกไปจากชีวิตของคุณ อาจจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนาน ก็จะสามารถยุติได้นะ เคลียร์จบได้นะคะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ มันกำลังจะหลุดพ้นออกไป แล้วก็สามารถจะไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะต้องเคลียร์บางอย่างออกไปนะ เพื่อที่ไม่ต้องอาติดค้างกันนะคะนะ ได้ไปเริ่มต้นแบบปังๆแบบสดใสมากยิ่งขึ้น หรือการที่คุณได้เคลียร์งานใหญ่นะ โปรเจกต์ใหญ่ เคลียร์ให้มันจบไปซะ เพื่อที่จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆต่อก็ได้นะคะ เป็นการได้เคลียร์งานนะ เคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต แล้วก็มีโอกาสได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้น หรือการที่คุณได้กลับไปคืนดีกับใครสักคนหนึ่งที่ทะเลาะกันมีปัญหากันก็ได้นะคะ ได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ไพ่หนูมุสิกะนะคะ เป็นดวงชะตาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆ มีโอกาสที่สิ่งที่คุณได้ร้องขอได้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันกำลังจะเป็นจริง กำลังจะสำลิดผลแล้วนะคะ หรือเป็นช่วงที่ยิ่งมูยิ่งปังก็ได้นะ แต่ก็ต้องขยันทำงานด้วย ก็จะยิ่งทำให้คำขอพรนะ คำอธิษฐานของเราก็จะเป็นจริงได้นะคะ ไพ่สองไม้เท้า เป็นดวงชะตาของการได้พัฒนาเติบโตไปในทางที่ดีมากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่คุณทำอยู่ หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ก็มีโอกาสได้ขยับขยายกิจการ อาจจะขยายสาขา เพิ่มจำนวนพนักงาน ออกผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าใหม่ก็ได้ เพื่อรองรับการเติบโตในภายภาคหน้า แต่ว่าเรา จะขยับขยายอะไรลงทุนอะไรเพิ่ม ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปใจร้อน อย่าไปทำอะไรที่มันใหญ่เกินไปนะคะ มิฉะนั้นนะมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เป็นไพ่ Temperance นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของคุณ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะนำพาคุณไปสู่ไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเปลี่ยนไป เป็นงานที่ท้าทายขึ้นยากขึ้น ซึ่งเราก็อย่าได้กลัว จงใช้ประสบการณ์ ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ทักษะพิเศษนะที่คุณได้ฝึกฝนมานาน ก็จะสามารถทำงานหรือรับผิดชอบในงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานก็ได้นะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ มีการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น ทุกๆการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการเริ่มต้นใหม่ จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีนะคะ หนึ่งถ้วย ถ้วยกายสิทธิ์นะคะ ที่บ่งบอกถึงความหวัง ความฝัน แล้วก็ความรักด้วย เป็นดวงชะตาที่คุณจะได้รับความเมตตา มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ เกื้อหนุนคุณนะคะ ทำอะไรก็มักจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆนะ ได้รับความเมตตา ทำให้สิ่งที่คุณทำเป้าหมายของคุณเนี่ยมันก็สำเร็จได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วย King of Pentacles นะคะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของเงิน เรื่องของรายได้นะที่จะมาที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีโอกาสสมหวังเรื่องเงินด้วย หรืองานที่คุณทำภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมันสำเร็จ ก็เลยทำให้มีผลตอบแทนนะที่คุ้มค่า ก็ทำให้คุณยิ้มรับทรัพย์นะกันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ มันกำลังส่งสัญญาณข่าวดีว่ากำลังจะสำเร็จนะกำลังจะดีขึ้น หรือเริ่มที่จะสร้างผลกำไรสร้างเงินให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะโชคลาภจากการทำอะไรใหม่ๆ โชคลาภจากคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ คนใกล้ชิดคนที่เรามีความสัมพันธ์ดีด้วย อาจจะเซอร์ไพรส์นะมอบของขวัญแทนใจ ถ้าไม่ใช่ของขวัญที่เป็นสิ่งของ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการมอบความรู้สึกดีๆ คำพูดให้กำลังใจที่มันเป็นพลังบวกทำให้คุณ สามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีการได้รับกำลังใจที่ดีมันเหมือนเป็นของขวัญวิเศษนะ เป็นยาชูกำลังที่ทำให้คุณมีพลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ Queen of Swords เป็นราศีที่คุณจะมีความเด็ดขาดหรือมีความชัดเจนในสิ่งที่ทำมากขึ้นนะคะ จากก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยกลัว เคยโลเล เคยไม่แน่ใจกับบางสิ่งบางอย่าง มันก็เลยทำให้คุณอาจจะพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะ ซึ่งประสบการณ์ชีวิตต่างๆ มันก็หล่อหลอมทำให้คุณ ต้องเด็ดขาดมากขึ้นนะ จะมา คิดแบบโลเลไม่ได้ เพราะเดี๋ยวอาจจะพลาดโอกาสที่ดีไปนะคะ รวมถึงคุณจะมีความเก่ง เก่งรอบด้าน สามารถที่จะคิดตัดสินใจหรือวางแผนในเรื่องของอาการทำงานหรือการใช้ชีวิตได้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าอาจจะเหนื่อยขึ้นนะคะ ด้วยภาระหน้าที่มากมาย ทั้งงานนะ ทั้งเรื่องส่วนตัวต่างๆที่มีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องทำนะ ต้องจัดการเยอะแยะเลย ก็ขอให้อดทนนะคะ ความอดทนมันจะทำให้คุณผ่านพ้นในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ บางคนอาจจะรู้สึกท้อเหนื่อยกับสิ่งที่ทำ แต่เชื่อเถอะว่าความเหน็ดเหนื่อยของคุณนั้นก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขยันทำงานนะ ยังไงซะไม่มีทางลำบาก ไม่มีทางอดอย่างแน่นอนนะคะ เราอาจจะต้องทำงานมากกว่าคนอื่น เหนื่อยมากกว่าเขา อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้เสียกำลังใจนะ คนที่เรามองว่าเขามีความสุขนะ ทำไมเขา อยู่ดีกินดี บางทีเขาอาจจะมีปัญหาที่หนักหนามากกว่าเราก็ได้ แต่อาจจะเก็บซ่อนไว้นะคะนะ ทุกคนล้วนมีปัญหาด้วยกันหมดนะ เราก็มีดังนั้นนะคะ ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ กำลังใจบางทีก็มาจากตัวของเราเอง แล้วก็อะไรที่มันแบกรับในสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ เราก็ต้องปล่อยวางมันไปบ้างนะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกเบาใจลง แล้วก็โล่งใจสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แบกรับนะอุปสรรคปัญหาเท่าที่เราไหว อย่าไปช่วยเหลือใครเกินตัว บางทีคุณชอบไปแบกปัญหาของคนอื่นนะคะ บางทีอพอเราไปออกรับหน้านะปัญหาแทนคนอื่น กลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบกับปัญหานั้นซะเองนะ กลายเป็นเพิ่มภาระเข้าไปอีกนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ อย่าให้ความใจดี ความขี้สงสารมาเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราต้องลำบากต้องเป็นทุกข์นะคะ มีไพ่อัศวินดาบนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะสื่อเตือนก็คือพยายาม ควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีนะบางทีทำอะไรแบบใจร้อนวู่วามเกินไปนะต้องระมัดระวังชีวิตมันกำลังมาดีแล้ว อย่าให้มันต้องพังเพราะว่าอารมณ์เพียงชั่ววูบนะคะ ก็พยายามมีสติให้มาก อะไรที่มันไม่ได้ดังใจ อาจจะด้วยมันเหนือการควบคุม เราไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป บางทีการยอมรับความจริงมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จะฝืนไปจะคิดมากไปมันไม่มีประโยชน์นะทางที่ดีเราก็คือพยายามยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราก็พร้อมรับปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะสี่ดาบนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงในบางสถานการณ์ เราอาจจะต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะการไตร่ตรองหรือการคิดอะไรที่มันรอบคอบขึ้น ก็จะทำให้คุณ สามารถจะผ่านพ้น สถานการณ์แย่ๆต่างๆไปได้นะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้คลี่คลายได้ดีเสมอด้วยนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้เคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกังวลใจ มันกำลังจะหลุดพ้นออกไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะไปเริ่มต้นนะกับสิ่งใหม่ชีวิตใหม่นะได้ดีเพิ่มมากขึ้น บางทีเราก็ต้องเคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีก่อน อาจจะเป็นพลังงานด้านลบของเราเอง อย่างเช่นความกลัวความไม่แน่ใจอะไรต่างๆที่เราอาจจะต้องพยายามสลัดมันทิ้งไป เพราะว่าความกลัวนั้นมันอาจจะกีดกั้นความสำเร็จของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณหมั่นกระทำความดี คิดดี ทำดี ทำในสิ่งที่เป็นบุญกุศล ก็จะยิ่งเสริมดวงชะตา ทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะนะเราทำดีแม้ไม่มีใครเห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นนะท่านเห็นว่าคุณได้กระทำสิ่งใดบ้างนะซึ่งท่านก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ การทำความดีอย่างน้อยๆมันก็เป็นเกราะที่จะกันสิ่งชั่วร้ายนะกันศัตรูหมู่มารไม่ให้มาทำอะไรเราได้นะคะ จงทำดีไว้เถอะนะชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชีวิตมันมักจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นหน้าที่ความรับผิดชอบการทำงาน มันคงจะไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมๆ ก็ต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มง่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่กำลังสื่อว่าเราอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ ควรที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็พยายามมองการไกลเข้าไว้ ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ คุณมักจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง มีคน มาคอยเมตตาคุณใจดีกับคุณมากขึ้นนะใครดีกับเราอย่าลืมทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามามากขึ้น แต่มันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณ มาจากการทำงานนะจากความขยันหมั่นเพียรของตัวเราเอง ถ้าขี้เกียจนี่จบเลยนะคะนะถ้าหวังโชคลาภทางอื่นมันมันก็คงจะยาก ส่วนมากแล้วนะโชคลาภความสำเร็จ สิ่งที่คุณสมหวังมันก็มาจากการลงมือทำมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆนะคะนะจะเป็นเศรษฐีจะร่ำรวยก็จากสองมือของเรานั่นแหละนะสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างก็ส่วนหนึ่งที่คอยเป็นแรงสนับสนุนนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่าได้กลัวความเหนื่อยยาก อย่าได้ท้อกับอุปสรรคปัญหาทุกคนล้วนเจออุปสรรคปัญหาด้วยกันทั้งนั้น อย่าหนีปัญหานะคะ เจอปัญหาอะไรเราก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ ปัญหานั้นมันอาจจะเป็นใบผ่านทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็นำพาคุณไปสู่ความสมหวังก็ได้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ